วันนี้แก้วจะพาทุกคนมาดูบ้านเดี่ยวซีรีส์ใหม่ค่ะ ที่มีความ flexible รองรับการใช้ชีวิตทุก generation ค่ะ ในทำเลดีใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ ใกล้ทางด่วน และรถไฟฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะ แก้วเองค่ะ วันนี้รายการแม่บ้านช่างเลือกนะคะ จะพาทุกคนมาดูแบบบ้านซีรีส์ใหม่นะคะ ทางเข้าเห็นไหมคะ ร่มรื่นมากโครงการนี้พร้อมอยู่แล้วนะคะ จะได้มาเห็นบรรยากาศเห็นเพื่อนบ้านจริงๆเลยค่ะ ที่นี่นะคะ โครงการอยู่ไม่ไกลกับสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ อยู่ในโซนบางนานี่เองนะคะ กับโครงการ เอชเคป ซีรีน บางนา-วงแหวนค่ะ โดยบริษัท แฮปปี้แลนด์ ค่ะ เดี๋ยวไปดูตัวบ้านกันนะคะ ตามมาเลย ซิ่งซิ่งไปเลย ที่นี่พัฒนาเป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ค่ะ ฟังก์ชันการใช้สอยปรับได้ตามไลฟ์สไตล์เลยค่ะ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานได้อย่างลงตัวมากๆ มีทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ยูนิตค่ะ มีแบบบ้านที่เปิดขายถึง ห้า แบบด้วยกันเลย ที่ดินเริ่มต้นนะคะ ห้าสิบ ตารางวาไปจนถึง หนึ่งร้อยสิบ ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางเมตรนะคะ ไปจนถึง สองร้อยแปดสิบแปด ตารางเมตรเลยค่ะ รองรับตั้งแต่ครอบครัวเริ่มต้นอยู่กัน สองสาม คน จนไปถึงครอบครัวใหญ่อยู่กันหลายเจเนอเรชันได้เลยค่ะ บ้านทุกหลังในโครงการ เอชเคป ซีรีน นะคะ ถูกสร้างด้วยอิฐมวลเบาที่มีคุณสมบัติช่วยกันเสียง และก็ช่วยกันความร้อนค่ะ และยังสามารถปรับเปลี่ยนต่อเติมได้โดยไม่กระทบโครงสร้างเดิมได้ด้วยค่ะ ฮ่าฮ่า ถึงแล้วค่ะ แบบบ้านนี้เลยค่ะ แบบบ้านซิมโฟนิกนะคะ ที่จะพามาดูในวันนี้ค่ะ บ้านหลังใหญ่กว้างมากเลยค่ะ เพราะว่าแบบบ้านในโครงการนี้นะคะ จะสร้างเต็มพื้นที่เลยค่ะ ทำให้ข้างในเนี่ยมีห้องหับมากมายนะคะ มีมุมต่างๆ ให้แต่ละคนเนี่ยได้มีโอกาสได้มีมุมส่วนตัวนะคะ อยู่ได้หลายเจเนอเรชันเลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นโรงจอดรถค่ะ จอดได้สองคันแบบเหลือๆค่ะ สบายๆเลย แล้วโครงการนะคะก็ทำระบบ Support อี วี Charger ไว้ให้นะคะ เหมาะกับเจเนอเรชันใหม่ๆจริงๆค่ะ รถคันต่อไปเนี่ยต้องรถไฟฟ้ารถไฮบริดแล้วล่ะค่ะ แล้วที่เห็นนะคะก็คือเป็นการก่อสร้างระบบอิฐมวลเบานะคะ ต้องบอกว่าอันนี้แหละจะช่วยลดความร้อนแล้วก็กันเสียงได้ดีมากเลยค่ะ อยากเห็นข้างในไหมล่ะคะ พาไปดูค่ะ เฮ้ย เย็นสบายสุดยอดมากค่ะ เพราะว่าอย่างแรกเลยนะคะ เข้ามาที่นี่เนี่ยก่อนเข้ามาเนี่ยเราสามารถสั่งเปิดแอร์ได้เลยจากแอปในมือถือค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลับเข้าบ้านบางทีเหนื่อยๆแล้วนะคะ ก็ไม่อยากจะมาร้อนๆนี่เปิดแอร์ไว้ก่อนเลย กลับเข้าบ้านเย็นฉ่ำสบายสดชื่นเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะข้างล่างสวยไหมนี่แค่เห็นแค่ข้างล่างสวยขนาดนี้เลยนะคะจะบอกว่าที่เนี่ยคือกว้างจริงออกแบบดีมากๆเลยค่ะที่เห็นโล่งๆเนี่ยนะคะระยะจาก floor to ceiling เนี่ยคือ สองจุดเจ็ด เมตรเลยอันนี้สูงจริงค่ะยิ่งสูงยิ่งกว้างค่ะแล้วก็ประตูบานใหญ่สองด้านเลยนะคะอันเนี้ยทั้งแสงธรรมชาติเข้านะคะแล้วถ้าเปิดประตูเนี่ยก็ลมโกรกเลยแต่สิ่งหนึ่งที่บ้านนี้ไม่เหมือนที่อื่นนะคะนี่คือข้างหลังฝั่งเนี้ยจะไม่มีหน้าต่างนะคะสำหรับแก้วเอาจริงๆเนี่ยโดยประสบการณ์แล้วอ่ะมันกลายเป็นเรื่องที่ดีค่ะเพราะว่าเวลาเราดูทีวีนะคะกลายเป็นว่าเราต้องปิดม่านให้ทึบชนิดที่ว่าต้องใช้ม่านแบบทึบจริงๆไม่งั้นมันจะมีแสงสะท้อนเข้ามาบนจอทีวีอันเนี้ยไม่ work กลายเป็นว่าปิดทึบอย่างเงี้ยดูหนัง work กว่าค่ะแล้วพูดถึงการดูหนังนะมันใช่เลยเพราะว่าระยะนี้นะคะมันกว้างบ้านนี้กว้างจริงๆสังเกตเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้เราสามารถซื้อจอทีวีใหญ่ๆกว่านี้ได้อีก เจ็ดสิบ นิ้วเนี่ยเอาอยู่เลยค่ะเพราะว่าขนาดจอทีวีเนี่ยมันคือขึ้นอยู่กับระยะที่ไปถึงโซฟานั่นเองอ่าอย่างอีกอย่างนะคะอันนี้เลยนี่ ซี ซี ที วี ค่ะที่โครงการเนี่ยติดไว้ให้แล้วนะคะจะมีข้างล่างจุดหนึ่งนะคะแล้วก็ข้างบนอีกจุดหนึ่งค่ะอันนี้จะต่อมาที่มือถือเราสำหรับแก้วนะคะวันไหนเนี่ยที่เราจะแบบให้เด็กๆอยู่บ้านแป๊บนึงแล้วเราบอกว่าห้ามออกจากบ้านเด็ดขาดเลยนะะเดี๋ยวแม่กลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆเนี่ยเปิดประตูหน้าต่างซึ่งโครงการจะติดระบบ Magnetic Sensor ไว้ให้รอบบ้านเลยนะคะถ้าเปิดปุ๊บตึ้งมันจะฟ้องเข้ามาที่มือถือได้เลยค่ะเจ๋งอะเอาไว้ดูแลลูกจากระยะไกล และระบบ Home Automation ที่พูดถึงเมื่อกี้นะคะใช้ผ่านแอป Wiser นะคะซึ่งพัฒนาโดยบริษัท Schneider ค่ะอันนี้วางใจได้เลย work จริงๆค่ะอ่ะ มาถึงตรงนี้ดีกว่านี่คือโต๊ะทานอาหารนะคะซึ่งบอกว่าเขาวางไว้เนี่ยทั้งหมดหกที่นั่งแต่ระยะเหลือๆและโต๊ะใหญ่ขนาดนี้นะคะนั่งได้แปดคนสบายๆเลยค่ะเดี๋ยวจะพามาดูเรื่อยๆนะคะมีจุดไฮไลท์ข้างในเยอะมากต้องตามมาดูค่ะมาถึงตรงนี้นะคะจะเป็นมุมเล็กๆค่ะจริงๆน่ารักมากเลยนะเป็นแบบมุมกาแฟมุมจิบไวน์โอ้โหอันนี้น่ารักมากแล้วก็นี่ค่ะทางโครงการทำให้จริงๆเลยก็คือเป็นช่องที่ออกมาจากครัวค่ะเวลาทำอาหารแล้วจะส่งอาหารเนี่ยไม่ต้องเปิดประตูใหญ่ก็ได้นะเผื่อกลิ่นมันโชยเข้ามาเปิดเป็นช่องเล็กๆส่งอาหารทางนี้ได้ค่ะมาค่ะดูครัวกันดีกว่า ห้องครัวค่ะ โอ้ยจริงๆสายแม่บ้านเนี่ยจะชอบห้องครัวห้องนี้มากเลยค่ะ เพราะว่ามีประตูปิดมิดชิดเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เข้ามานะคะก็จะเป็นเวิร์กใหญ่ๆเนี่ยนะคะ ให้เราสามารถวาง built-in อย่างเงี้ยได้สบายมากเลยค่ะ โครงการให้สีสวยมากเลยเนาะ ชอบมากค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ นี่เลยจะบอกว่าเขาว่าออกแบบไว้กำลังดีเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีหน้าต่างเนี่ยเปิดออกไปสวนหลังบ้านนะคะ ก็คือล้างจานไปชมวิวไปได้ด้วย แล้วที่สำคัญคือเอาไว้เป็นช่องระบายอากาศเวลาเราทำอาหารเสร็จมันจะได้ไม่อบอวลอยู่ในห้องครัวค่ะ มาค่ะ ไฮไลท์จริงๆที่แก้วประทับใจมากเลยนะคะ ของครัวนี้ก็คือจันจันดานห้องนี้แหละค่ะ โครงการนะคะทำประตูบานเลื่อนปิดไว้ให้นะคะ แต่อาจจะไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้เป๊ะนะคะ แต่ก็มีประตูเนี่ยจริงๆมีประโยชน์มากเลยค่ะ และห้องนี้เลยค่ะที่ใช้เป็นห้องเก็บของเล็กๆในห้องครัวนะคะ จะบอกว่าคอนเซปต์นี้คือออกแนวฝรั่งมาก ซึ่งแก้วอ่ะจะเห็นในบ้านประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านขึ้นไปเลยค่ะ อันนี้ดีมากจริงๆนะ สายแม่บ้านอย่างเราบางทีจะสต็อกของเยอะเนอะ ทำเป็นชั้นแล้วเก็บทำให้สูงถึงเพดานเลยนะ เก็บความรก เก็บความไม่สวยให้บ้านเราสวยตลอดกาลเหมือนบ้านตัวอย่าง ต้องมีห้องอย่างนี้ละค่ะ ไอเดียดีมากๆ แล้วก็นะคะ ห้องนี้เขาทำเป็นบานกระทุ้งไว้ให้นะคะ ก็คือแสงธรรมชาติเนี่ยเข้ามาหาของง่ายเลยค่ะ หรือเอาไว้เปิดเป็นบางจังหวะเวลาเราอยากที่จะให้ห้องเนี่ยมีอากาศโฟลว์เข้ามาบ้างค่ะ แจ่มเลยห้องนี้สุดยอด ชะดา ลานซักล้างค่ะ นี่เลย สายซักผ้าอย่างเรา <laughs> เช็คก่อน หนึ่งคือมีระบบไฟระบบน้ำและท่อระบายน้ำทิ้งและระยะกว้างขนาดนี้ อ่ะ บอกตรงเลยนะคะ ดิฉันมองละ เครื่องซักผ้าวางได้สอง เครื่องอบผ้าได้อีกหนึ่ง เหลือๆค่ะ บ้านเขากว้าง จริง เครื่องซักผ้าต้องสอง จ๊ะเอ๋อ่ะช่องนี้มีประโยชน์จริงๆนะ <laughs> เอาไว้ส่งอาหารได้จริงๆค่ะ ก่อนที่จะพาไปดูส่วนอื่นของบ้านนะคะ อยากจะให้เห็นพื้นของชั้นล่างก่อน เขาใช้กระเบื้องแกรนิโต้นะคะ ลายหินอ่อนสีขาวแบบนี้เป๊ะๆเลยค่ะ มันแวบ มันดูสะอาด แล้วก็ดูใหม่ตลอดเวลาค่ะ ดูแลรักษาง่ายด้วยค่ะ มาค่ะ ห้องแรกที่จะพาไปดูนะคะ คือห้องนอนที่สี่ค่ะ ที่นี่มีสี่ห้องนอนอ่ะ ห้องนอนที่สี่ด้านล่างนะคะ จะมีห้องน้ำในตัว ก็คือเป็นต้องบอกว่าเป็น elderly space นะคะ ก็คือสำหรับผู้สูงอายุจะเป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้ แต่ต้องบอกว่าผู้สูงอายุที่บ้านของแก้วเนี่ย เขาบอกว่าเขาแข็งแรง เจ็ดสิบ กว่าแล้ว แข็งแรง เขาบอกการได้ขึ้นลงบันได ได้ขึ้นห้องนอนทุกวันเนี่ย บังคับให้เขาออกกำลังกายค่ะ แต่ว่าการที่มีข้างล่างเนี่ย ก็ดีนะ ก็คืออาจจะมีเดเบสนะคะ มีทีวี ให้ผู้สูงอายุเนี่ย ได้มาแอบดูทีวีเงียบๆ แอบหลับ หลบเสียงเด็กวุ่นวายข้างนอก อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของเขาเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูส่วนอื่นของบ้านกันนะคะ ห้องน้ำชั้นล่างค่ะ ห้อง powder ค่ะ เป็นห้องเอาไว้ให้รับแขกเลย อ่า ก็คือไม่มี shower นะคะ แต่ว่าก็เล็กกระทัดรัด แต่ว่าก็สวยดีนะ แล้วก็มีช่องระบายอากาศด้วยนะคะ ทำให้มันไม่อับ ดีงาม อ่า ข้างๆกันนะคะ มีอีกประตูนึง ที่นี่นี่ประตูเขาลึกลับมากเลยนะ แต่จริงๆอ่ะคือดีหมดเลย อันนี้เป็นบิวนะคะ เป็นที่ทำสวยงามไว้ของโครงการนะคะ แต่ว่าประตูจริงๆ ตะดา เป็นช่องเก็บของค่ะ ถามว่ามันกำลังดีเลยนะ เพราะว่าจะต้องเก็บพวกแบบเครื่องดูดฝุ่นเอ้ย กระเป๋าเดินทางเนี่ยตัวดีเลย ยิ่งช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนนะ เก็บยาวๆค่ะ จะได้ไม่เกะกะบ้าน สายแม่บ้าน ห้องเก็บของเนี่ยสำคัญสุด สุดๆ อ่ะ ก่อนขึ้นข้างบน อันนี้อยากจะให้เห็นจริงๆเลยว่ามันเหมือนเป็นคอนเซปต์ double volume จริงๆค่ะ เพราะว่ามันสูงขึ้นไปข้างบนเลย แล้วดูโปร่งมากเลยค่ะ อันนี้โครงการบิวไว้นะคะ จริงๆก็คือเปิดโล่ง แต่ก็บอกว่าถ้าใครไม่ได้อยากจะต้องปิดอย่างเงี้ยไม่ต้องปิดก็ได้นะ เพราะว่าแอร์ค่ะ มันไม่ขึ้นบันไดไปชั้นสอง แอร์มันก็จะอยู่แค่นี้ค่ะ เราไม่ต้องปิดก็ได้ แต่ว่าถ้าปิดเนี่ยจริงๆมันดีอย่างหนึ่งคือเวลาเด็กๆข้างล่างเสียงดังเนี่ย มันก็จะกันเสียงได้ในระดับหนึ่งค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวขึ้นข้างบนกัน อันนี้เขาก็บิ้วสวยนะ เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันนะ ไป บันไดค่ะ ที่นี่ก็เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ ตึบดี คือมันแข็งแรงนั่นเองนะคะ แล้วก็ไฟบันไดก็กว้างดีด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างบนกัน ขึ้นมาชั้นสองอย่างแรกที่เห็นเลยนะคะ คือมีกล้อง ซี ซี ที วี ที่ทางโครงการมีไว้ให้นะคะ ที่ชอบอย่างหนึ่งคือพอโครงการทำอะไรไว้ให้เนี่ย เขาจะทำปลั๊กไฟอยู่สูงสูงตรงนั้นแหละไว้ให้ดีมากเลย สมมติว่าเราจะติดโมเด็มเนี่ย เอาหนีสายตาขึ้นไปข้างบนนะคะ ดีมาก มองข้างบนแล้ว มองข้างล่างค่ะ พื้นค่ะ นี่คือพื้นลามิเนตเนี่ย โครงการเขาเลือกสีแบบมีความไม้นิดๆ มันดู homey คือมันดูแบบ ได้เวลานอน ใช่ เพราะห้องนอนทั้งนั้นเลย สามห้องนอนค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องแรกก่อน มาเลย ห้อง Master Bedroom ค่ะ หืม สวยใหญ่กว้างค่ะ ส่วนหนึ่งก็คือระยะ floor to ceiling เนี่ยก็ยังสูงอยู่นะคะ มันทำให้ทั้งห้องเนี่ยดูกว้างไปหมดเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือแสงธรรมชาติเนี่ยเข้ามาจากกระจกบานนี้ได้จริงๆนะ ใหญ่มาก และเนี่ยที่แก้วชอบเลยนะคะ เวลาวิวที่ออกไประเบียงเนี่ยค่ะ คือถ้ามันเป็นแค่หน้าต่างเนี่ย มันจะต้องมีกรอบมีอะไรหน้าต่าง ซึ่งมันทำให้รู้สึกว่ามันมีเส้นมีสายค่ะ แต่พอมันเป็นกระจกบานใหญ่สองบานเนี่ย มันทำให้เรา take view ได้เต็มๆ แล้วพอมองออกไปตรงระเบียงนะคะ ก็จะเป็นระเบียงที่เป็นกระจก temper ค่ะ ก็ทำให้บ้านดู modern ขึ้น แล้วมันก็ดูทะลุปุโปร่งออกไปข้างนอกหมดเลย ยิ่งดูแบบโล่งสบายตาขึ้นไปอีกนะคะ บ้านไหนมีต้นไม้สวยๆเนี่ย ปักลงหน้าบ้านเลยค่ะ เราก็เห็นต้นไม้ชัดเจนเลยค่ะ มา ตรงนี้เป็นประตูนะคะ เปิดออกไปตรงระเบียงได้ด้วยค่ะ เผื่อออกไปรับลมวันที่ไม่ร้อน ซึ่งกรุงเทพหนาว สองวัน <laughs> อย่างหนึ่งนะคะ ยังพูดไม่จบเลยคือห้องนอนเนี่ยสามารถที่จะวางเตียง หก ฟุตตรงนี้เหลือๆ สบายๆเลยค่ะ มาฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้เราสามารถ build เป็น walk-in closet ได้นะคะ อันนี้โครงการทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือสามารถ build ได้ถึงเพดานเลยนะคะ มา มีห้องน้ำในตัว อันนี้จริงๆทุกห้องนอนของที่นี่จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำใน Master Bedroom ค่ะ สวยครบและพร้อมมากเลยนะคะ อย่างแรกเลยนี่ เขาต่อระบบไฟไว้ให้ห้องน้ำแล้วค่ะ ซึ่งดีงามมาก ซึ่งสมมุติว่าเราอาบน้ำแล้วเราก็เสียบไดร์เป่าผมตรงนี้ได้เลย หรือสรรพสิ่งนะ เครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆเนี่ย มี outlet ตรงนี้ดีมาก แล้วก็เราสามารถที่จะเปลี่ยนฝาชักโครกเป็นรุ่นของญี่ปุ่นอะค่ะที่มันเป็นระบบกดน้ำฉีดพวกนี้ก็ต้องใช้ไฟหมด เพราะฉะนั้นถ้าไฟเดินเข้ามาในห้องน้ำแล้วอะแปลว่าเราสามารถต่อได้เพิ่มอีก และสิ่งที่โครงการให้นะคะก็คืออันนี้เลยค่ะ เป็นฉากกั้นอาบน้ำโครงการก็ให้นะคะ แล้วก็มีที่นั่งอาบน้ำตรงนี้ด้วย อ่า มี rain shower นะคะ แล้วก็ต่อระบบไฟสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นรอไว้ให้แล้วค่ะ สวยครบจริงๆ ชาดา ห้องนอนที่สองค่ะ สวยไม่แพ้กันเลยนะ แล้วที่ชอบอย่างหนึ่ง อันเนี้ยโครงการเขาแต่งไว้แต่ว่าเก็บไว้เป็นไอเดียได้เลยนะคะ ชาดา คือจริงๆแล้วอ่ะ มันก็เป็นกระจกบานกระทุ้งค่ะ ในห้องนอนที่สองนะคะ แต่ว่าห้องนี้จริงๆอ่ะไม่ต้องใส่ผ้าม่านก็ได้ เพราะว่าการที่เรามีกระจกบานนี้จริงๆติดผ้าม่านแล้วงงมากอ่ะ ติดผ้าม่านแล้วแสงมันก็ยังลอดอ่ะ แต่อันเนี้ยเป็นไอเดียที่ดีมาก ใครแวะมานะคะ ถ่ายแบบนี้ไปเลยไว้เป็นตัวอย่างงาน built-in ค่ะ ห้องนี้นะคะ อย่างแรกเลยคือความกว้างของห้องค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากใส่เตียงเล็กๆ หรือเตียง ห้า ฟุต หก ฟุตก็ยังได้ เพราะว่าระยะเนี้ยเหลือๆนะคะ หรือถ้าใครชอบเตียงสัก สาม ฟุตครึ่งพอแล้วแบบโหลดให้เรามีชั้นหรือว่าที่เก็บของหรือมุมทำงาน หรือว่าตู้เสื้อผ้าที่ใหญ่ขึ้น อันเนี้ยค่ะ ปรับได้ adapt ได้หมดเลย และฝั่งนี้นะคะ อันนี้ชอบ อันนี้ชอบ เพราะว่าตรง corner ของบ้านค่ะ มุมบ้านอ่ะเขาทำเป็นกระจกค่ะ มันทำให้รู้สึกแบบเก๋อะ เก๋ไม่มีอะไรเลย เก๋ชอบ แล้วมันทำให้แสงเนี่ยนะคะเข้ามาเยอะมากจริงๆค่ะ ส่วนห้องน้ำนะคะ ห้องนอนเนี่ยทุกห้องอย่างที่บอกนะคะ ว่ามีห้องน้ำหมดเลย แล้วแต่ละห้องน้ำเนี่ยก็จะต่างกันนิดๆ อันเนี้ยขอชมอย่างหนึ่งของโครงการเลยนะคะ ห้องน้ำที่เนี่ยสังเกตเนี่ยค่ะ ท่อเดรนน้ำออกอะค่ะ ช่างทำเก๋มากยังไม่เคยเห็นโครงการไหนนะ ปูกระเบื้องแล้วเป็นแบบเส้นๆอย่างเงี้ยค่ะ แสดงว่าที่นี่เก็บรายละเอียดงานก่อสร้างได้ดีมากเลย ประทับใจค่ะ เยี่ยมเลย ชาดา อีกหนึ่งห้องนอนหนึ่งนะคะ ที่จะพามาดูห้องนี้น่ารักมากเลยค่ะ เขาแต่งไว้สำหรับเด็กๆนะคะ บ้านไหนเนี่ยถ้าเกิดมีเด็กๆสองคนอ่ะอยากให้อยู่ห้องเดียวกัน ใส่เตียงสองชั้นได้เลยค่ะ แล้วยังมีพื้นที่เอาไว้ใส่ตู้เสื้อผ้าด้วย หรือถ้ารู้สึกว่า เอ๊ะทำไมไม่มีที่ไว้เป็น walk-in closet คุณพ่อคุณแม่เลยนะ นี่ค่ะ ห้องนี้จะบอกว่าไซส์กำลังดีนะคะ ติดไปเลยค่ะ ตู้เสื้อผ้ารอบด้านตรงกลางวาง island ก็ได้ และการที่เรามีห้องน้ำในตัวแม้กระทั่งในห้องนี้นะคะ ก็คือตอนที่สมมุติว่าเราแต่งตัวจะไปไหนเนี่ย เราก็เดินเข้าออกห้องน้ำเนี่ยค่ะ สะดวกสุดเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่ง ดึงดึง สวิตช์ไฟ ของชไนเดอร์ด้วยอะแล้วติดอย่างนี้ให้ทั้งบ้านโครงการให้อย่างนี้จริงๆค่ะ ส่วนในห้องน้ำนะคะ ที่ไม่ได้กล่าวเมื่อกี้ก็คือนี่เลยค่ะ ฉากกั้นอาบน้ำเขาให้อย่างนี้ทั้งบ้านเลย เจ๋ง แล้วไฟเนี่ยนะคะ ก็ยังให้ไว้ด้วยทุกห้องน้ำเอาไว้นี่แหละค่ะ เป่าผมเอ่ยที่โกนหนวดเอ่ยเสียบปลั๊กในห้องน้ำสะดวกมากค่ะ ไป ชาดา นี่เลยค่ะ สวยไหมยิ่งใหญ่มากเลย ต้องบอกว่าที่นี่นะคะ นอกจากตัวบ้านจะสวยน่าประทับใจแล้วนะคะ ส่วนกลางค่ะ มีน้ำตกด้วยเป็นระบบ waterfall โอ้โห มีน้ำตกเงี้ยเด็กๆชอบแน่เลยค่ะ ถ้าเด็กๆมานะ รับรองคงวิ่งลงสระไปแล้วค่ะ เพราะว่ามีเครื่องเล่นที่เป็นน้ำตกเนี่ยค่ะ อยู่ข้างในด้วยนะคะ แล้วก็สระว่ายน้ำเป็นระบบเกลือนะคะ แยกสระเด็กสระผู้ใหญ่ไว้ให้แล้วค่ะ ส่วนด้านบนนะคะก็จะเป็นห้องฟิตเนสนะคะ ไม่ว่าจะเป็น weight training หรือจะ jogging cardio โอ้โห ได้หมดเลยค่ะ และที่สำคัญมีห้องประชุมข้างบนด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีสวนส่วนกลางนะคะ ไว้ให้ลูกบ้านได้พักผ่อนถึง สอง จุดด้วยกันเลยค่ะ รอบๆสวนก็จะมี jogging track นะคะ ให้วิ่งกินลมชมวิวสบายเลยค่ะ สำหรับทำเลที่ตั้งโครงการนะคะ แก้วขอบอกเลยว่าเดินทางสะดวกจริงๆค่ะ ตัวโครงการนะคะอยู่บนถนนสุขาภิบาล สอง ค่ะ เดินทางเชื่อมต่อเนี่ยเข้าเมืองก็ง่ายค่ะ ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนอีก ทั้งทางด่วนกาญจนาภิเษก ทางด่วนพิเศษบุรพาวิถีนะคะ แล้วก็ทางด่วนมอเตอร์เวย์ก็ใกล้มากค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิด้วยค่ะ ใกล้รถไฟฟ้า แอร์พอร์ตลิงก์ ทั้งสองสถานีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานีทับช้าง แล้วก็สถานีลาดกระบังค่ะ รอบๆโครงการนะคะ ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยครบมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า ร้านสะดวกซื้อ โรงเรียนอินเตอร์ก็มีนะคะ มีโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานด้วย โอ้โห มีให้ครบเลยค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าที่เนี่ยทำเลดีมากจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ ใกล้ทางขึ้นลงทางด่วน ใกล้สถานีรถไฟฟ้า โอ้โห เดินทางสะดวกมากจริงๆค่ะ และที่นี่นะคะ ราคาเริ่มต้นแค่ เก้าจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ ที่ เอชเคป ซีรีน นะคะ มีบ้านเดี่ยวซีรีส์ใหม่สวยมากจริงๆค่ะ เพราะว่าที่นี่บ้านหลังใหญ่นะคะ แต่ละห้องก็ครบครันมากจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนตามแต่ละเจเนอเรชันได้สบายมากจริงๆค่ะ ต้องอย่าลืมมาดูนะคะ บ้านตัวอย่างแต่งสวยมากจริงๆค่ะ และที่นี่นะคะ โครงการเนี่ยไม่ได้แค่ให้บ้านนะคะ แต่ให้พื้นที่แห่งความสุขนั่นเอง สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย